โรงเรียนบ้านลำเปา ตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลลำไพล อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 มีพื้นที่ 17 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านลำเปา มีนักเรียนนับถือศาสนาอิสลาม 100% มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม หลายกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรม โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน กิจกรรมเหล่านี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความประหยัด ความสามัคคี มีครูนาซีเราะห์เสรี เป็นครูผู้รับผิดชอบหลักเรื่องอาหารกลางวัน มีประสบการณ์ด้านการทำงานเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวัน 1 ปี รับผิดชอบฐานย่อยในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเป็นระยะเวลา 3 ปี ครูนภาพัฒน์ไพรบูลย์และครูเวกถิ่นเรืองศิลป์เป็นครูผู้รับผิดชอบหลักโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นระยะเวลา 5 ปี มีผลงานที่เกี่ยวเนื่องเป็นที่ประจักษ์ นางสาวฐานิยาพรหมพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำเปา เป็นผู้บริหารที่มีคุณภาพ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับอาหารกลางวัน การเกษตร เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านลำเปาได้ดำเนินการโครงการหรือกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรและพัฒนาอาชีพ ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่แบ่งเป็นฐาน เช่น ปลูกผักในแปลง ปลูกผักในล้อยาง เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่ประดู่หางดำ เลี้ยงปลาดุก เพาะเห็ด ปุ๋ยหมัก น้ำหมัก แปรรูปอาหาร ซึ่งผลผลิตที่ได้จะนำไปสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษ ส่วนผลผลิตที่เหลือนำไปจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจ นอกจากนี้มีการขยายผลสู่ชุมชน โดยทางโรงเรียนแจกพันธุ์ผักให้นักเรียน และครูนำไปปลูกที่บ้าน แจกพันธุ์ไก่ประดู่หางดำ2ตัว ให้นักเรียนที่สนใจกลับไปเลี้ยงที่บ้าน เมื่อไก่ฟักไข่แล้ว นักเรียนนำไก่จำนวน2ตัว คืนกลับให้โรงเรียนเพื่อจะได้ขยายพันธุ์ และขยายผลสู่ครอบครัวอื่นที่สนใจต่อไป โครงการที่โรงเรียนจะดำเนินการเรื่องพัฒนาอาหารกลางวัน คือโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อต่อยอดโครงการเดิมนำไปสู่การพัฒนาโภชนาการ อาหารกลางวัน ส่งเสริมการเกษตรและพัฒนาอาชีพให้กับนักเรียน โดยมีกิจกรรมที่จะดำเนินการดังนี้ กิจกรรมปลูกผัก เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงไก่ไข่ ไก่ประดู่หางดำ ปลูกผักในล้อยาง ปลูกผักในซุ้ม ปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ ปลูกผักยกแคร่ เพาะเห็ด และกิจกรรมสร้างอาชีพเสริมคุณธรรม โดยครูและนักเรียนร่วมกันดำเนินการ และขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนต่อไป